อ่านี่ผมซักผ้าเรียบร้อยปั่นปั่นผ้าปั่นแห้งเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทั้งหมวกทั้ง อย่างนะฮะไหนๆก็อันนี้เป็นน้ำน้ำน้ำเดิมนะฮะ ก็คือว่าเดี๋ยวว่าไหนก็ซักก็ซักผ้าผ้าเช็ดตัวด้วยดีกว่านะฮะ โอเคใส่ไปเลย นะฮะใส่ไปเลย อันนี้ผมใส่ อันนี้ผมใส่ผงซักฟอกใส่นิดเดียวนะฮะน้ำยาปรับผ้านุ่มไปแล้วนะฮะแต่ต้องใส่นิดเดียวไม่งั้นคันนะฮะใส่ไปแล้วนะฮะนี่ต้องให้ผงซักฟอกกับน้ำยาปรับผ้านุ่มมันละลายนะครับ อ่า จากนั้นเราก็เริ่มกันเลยนะครับปิดฝานะฮะ อันนี้ปรับเอาสูงสุดครับสิบนาทีครับ สิบนาทีนะฮะ อ่า ได้ตัวนี้ช่วยจะดีมากๆเลยนะฮะเนี่ยไม่งั้นเหนื่อยนะฮะ อันนี้ปั่น เสร็จแล้วนะครับเนี่ยฮะก็จะมา ต่อเลยนะฮะเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องเรนน้ำออกก่อนนะครับ จะต้องเรนน้ำออกก่อนนะฮะเดี๋ยวก่อนนะฮะ อันนี้ผมสร้างจุกขึ้นมาเพราะว่าถ้าเราไม่มีจุกตรงเนี้ย เอ่อเวลาเราเติมน้ำเยอะๆเนี่ยมันมันมันจะล้นมันจะล้นออก ผมเลยต้องเอาจุกอันนี้ใส่นะไว้ไว้นะฮะเดี๋ยว เป็นน้ำออกแล้วนะฮะ น้ำดำปีเลยนะฮะดำปีเลยครับน้ำ นี่ขนาดซักอาทิตย์นะฮะเนี่ย น้ำดำปีเลยครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วผมก็เอาไอ้นี่มาจุกมาอุดด้วยเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะใส่น้ำ จากกระมังเตรียมมาแล้วนะฮะ อ่านี่ใส่น้ำเปล่าเรียบร้อยนะฮะต่อไปก็จะ เป็นการซักน้ำนะครับ อ่าเหมือนเดิมครับบิดมาสุดเลยเบอร์สิบแล้วนะฮะ นี่ก็โอเคนะฮะซักผ้าเช็ดตัวได้นี่ก็ถือว่าเจ๋งมากนะเครื่องเล็กเครื่องเล็กนิดเดียวเลยนะเล็กเครื่องเล็กมากเลยนะฮะ เสียบปลั๊กนะฮะ โอเค ต่อไปก็เป็น ทำอย่างอื่นรอฮะรอเวลาอย่างเดียวครับ โอเคครับสวัสดีครับ